สวัสดีค่ะ Nana and garden การทำสวนหลังเลิกงาน หรือสำหรับคนที่มีเวลาน้อย วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการดูแลผักชะอมในฤดูแล้งกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักผักชะอมกันก่อนนะคะ ชะอมเป็นพืชนิยมรับประทานในทุกภาค เป็นพืชยืนต้น ใบอ่อนหรือส่วนยอดนำมารับประทานได้ ชะอมเป็นผักที่หลายๆครัวเรือนนิยมรับประทานกัน ประโยชน์ของชะอมเป็นผักที่มีวิตามินซีมากที่สุดชนิดหนึ่ง และยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ เนื่องจากมีวิตามินเอสูงนะคะ เรามาดูวิธีการดูแลชะอมในช่วงฤดูแล้งที่ไม่มีฝน ให้ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะวิธีแรกนั่นก็คือการตัดใบแก่ทิ้ง ประโยชน์ของการตัดใบแก่ทิ้ง ก็ลดการสูญเสียน้ำ หรือลดการคายน้ำของลำต้น และยังลดการใช้สารอาหารที่จะนำไปหล่อเลี้ยงด้วยค่ะขั้นตอนต่อไปก็เป็นการคลุมด้วยเศษฟาง แต่ก่อนที่จะคลุมด้วยเศษฟางก็พอดีมีปุ๋ยคอกอยู่จำนวนหนึ่งก็นำมาใส่ก่อนนะคะ แล้วก็เป็นปุ๋ยคอกที่แห้งแล้วนะคะ ก็มาใส่แล้วก็คลุมด้วยเศษฟาง เพื่อป้องกันไม่ให้หน้าดินแห้ง หรือเป็นการเก็บความชุ่มชื้นเวลาเรารดน้ำนะคะ ไว้ได้นาน เพราะโดยปกติเราก็ไม่ได้มารดน้ำทุกวันอยู่แล้วนะคะ ผลของการทำแบบนี้นะคะ ทำให้ที่สวนนะคะ มีผักชะอมเก็บกินได้ตลอดเลยค่ะ แม้ถึงแม้ว่าเราจะมีไม่กี่ต้นนะคะ ง่ายๆค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาและอยากจะกินผักที่กินที่ปลูกเองเป็นผักอินทรีย์นะคะ ปลอดสารพิษ แนะนำเลยค่ะ มีเวลาเล็กน้อยก็สามารถทำได้นะคะ ติดตามกันในคลิปต่อไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ